สวัสดีครับ ในวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่า Project เพื่อตัดต่อวิดีโอลง TikTok หรือ Instagram แบบง่ายๆ ด้วยโปรแกรม DaVinci Resolve กันครับ โซเชียลมีเดียอย่าง TikTok อัตราส่วนของวิดีโอที่นิยมใช้งานกันก็คืออัตราส่วน 9:16 ซึ่งมันก็คือการถือถ่ายวิดีโอแบบแนวตั้ง และในส่วนของ Instagram หลักๆ ก็จะใช้งานกันที่อัตราส่วนของวิดีโอแบบ 1:1 เราจะเริ่มจากวิดีโอที่ทำลง TikTok กันก่อนนะครับ ขั้นตอนในการทำนะครับ เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมาอันดับแรก ให้เราไปตั้งค่า Project ให้มันก่อน โดยไปที่เมนูไฟล์มุมซ้ายบนครับ ให้คลิก แล้วก็เลือกไปยัง Project Setting เสร็จแล้วเราจะได้หน้าต่าง Project Setting ขึ้นมา ให้มาดูในส่วนของ Master Setting ตรงนี้ครับ แล้วมาดูตรง Timeline Resolution ครับ ให้คลิก Drop Down ครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นมาบนสุด แล้วก็เลือกไปที่ Custom ต่อไปครับ ให้มาดูในส่วนของความละเอียดที่อยู่ด้านล่างนี้ครับ ตอนนี้มันเซตเป็น 1920 คูณ 1080 ซึ่งมันก็คือวิดีโอ Full HD แบบ 16:9 แต่ในส่วนของ TikTok เองเนี่ย เขาต้องการวิดีโอแบบ 9:16 ดังนั้นเราจะเปลี่ยนความละเอียดมันใหม่ครับ ให้เราพิมพ์เป็น 1080 คูณ 1920 ครับ และให้เลื่อนลงมาตรง Timeline Frame Rate ครับ ในส่วนนี้ให้เราตั้งค่าให้ตรงกับคลิปที่เราถ่ายมา แต่ถ้าเราไม่รู้ให้ข้ามไปก่อนก็ได้ครับ แล้วก็มากดที่ปุ่ม Save มุมขวาล่างตรงหน้าต่างนี้ได้เลยครับ ต่อไปเราจะไป Import วิดีโอเข้ามาเพื่อตัดนะครับ วิธีการก็คือให้มาคลิกขวาตรงพื้นที่ Media Pool ว่างๆ ตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกเป็น Import Media หลังจากนั้นก็ให้เราเลือกไปยังไฟล์วิดีโอที่เราเก็บไว้นะครับ แต่มีอีกหนึ่งวิธีครับ เราสามารถลากไฟล์วิดีโอนั้นเข้ามาตรงๆได้เลย ผมก็จะเปิดหน้าต่างที่เก็บคลิปขึ้นมาครับ หลังจากนั้นก็ไปคลิกที่ไฟล์วิดีโอของเรา แล้วก็ลากเข้ามาใส่ที่ Media Pool ได้เลย แบบนี้ครับ ตอนนี้จะเห็นว่ามันจะมีหน้าต่างแจ้งเตือนขึ้นมา 1 อัน ซึ่งมันเป็นการแจ้งเตือนบอกว่าคลิปวิดีโอของเราเนี่ยกับ Project Frame Rate ที่เราตั้งไปเมื่อก่อนหน้านี้มันไม่ตรงกัน โปรแกรมมันกำลังจะถามเราว่า เราจะเปลี่ยนให้ Project ตรงกับวิดีโอ Frame Rate ของเราไหม ให้ตอบ Change ครับเพื่อเปลี่ยน ตรงจุดนี้ถ้าเราตั้งค่า Frame Rate แล้วตรงกับวิดีโอของเราตั้งแต่แรก มันก็จะไม่ถามนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เราจะไปสร้างไทม์ไลน์ขึ้นมา วิธีการก็คือ ให้คลิกขวาตรงพื้นที่ Media Pool ว่างๆ ตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกไปที่เมนูไทม์ไลน์หลังจากนั้นก็คลิกเลือกไปยัง Create New Timeline เสร็จแล้วให้เราตั้งชื่อ แล้วก็กดสร้างได้เลยครับ ในการสร้างไทม์ไลน์นั้น นอกเหนือจากวิธีนี้เราสามารถลากคลิปเข้าไปใส่ที่ไทม์ไลน์ตรงๆ ก็ได้เช่นกันครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดู ผมจะ cancel ตรงนี้ไปก่อน ผมก็จะมาคลิกที่คลิปที่อยู่บน Media Pool ครับ แล้วก็ลากไปใส่ที่ไทม์ไลน์ได้เลย ซึ่งการทำแบบนี้มันจะเป็นการเอาคลิปของเราไปใส่ที่ไทม์ไลน์พร้อมกับสร้างไทม์ไลน์ใหม่ขึ้นมา ตอนนี้จะเห็นว่าวิดีโอในส่วนของหน้าจอ preview แสดงผลเนี่ย มันจะมีขอบดำทั้งบนและล่าง สาเหตุนี้เกิดมาจากวิดีโอที่เราถ่ายมาเป็นอัตราส่วนแบบ 16:9 แนวนอน แต่ว่า Project นี้ตั้งค่าเป็นอัตราส่วนแบบ 9:16 แนวตั้ง ถ้าเจอกรณีแบบนี้วิธีการแก้ปัญหาก็คือ เราจะใช้วิธีการซูมเข้าไปให้มันเต็มครับ โดยเริ่มจากให้มาคลิกที่วิดีโอที่อยู่บนไทม์ไลน์ครับ หลังจากนั้นไปที่ Inspector ทางด้านมุมขวาบน มาดูในส่วนของ Transform ครับ ตรงซูม คลิกตรงช่องใส่ค่า แล้วก็ลากไปทางขวาเพื่อซูมเข้าได้เลย ผมก็จะซูมเข้าเอาสักประมาณนี้แล้วกันครับ และตอนนี้วิดีโอมันก็จะเต็มจอ ต่อไปครับ ผมจะเพิ่มวิดีโอเข้ามาอีกหนึ่งอัน ผมจะคลิกไปที่ Media Pool แล้วก็ลากมาต่อที่คลิปล่าสุดของเราแบบนี้ครับ แล้วผมก็จะลาก Playhead มาที่วิดีโอนี้ จากตรงนี้จะเห็นว่าวิดีโอนี้จะไม่เกิดขอบดำ เนื่องจากว่าวิดีโอมันมีอัตราส่วนเท่ากับ Project เลย โอเคครับ สมมุติว่าผมพอใจกับวิดีโอนี้แล้ว ผมก็จะไป Export วิดีโอออกไปเพื่อใช้งานนะครับ ผมก็จะมาคลิกที่หน้า Deliver ครับ ผมก็จะมาคลิกเลือกที่ Custom ครับ หลังจากนั้นผมก็จะตั้งชื่อครับ เสร็จแล้วก็มาตรงข้างล่างครับ Location คลิกไปที่ Browse เพื่อเลือกที่ Save คลิปของเราครับ สมมุติว่าตรงนี้แล้วผมก็จะกด Save ครับ ต่อไปครับ ในส่วนของ Format ของวิดีโอที่จะเอาไปลง TikTok เนี่ย มันรองรับไฟล์ค่อนข้างหลากหลายพอสมควรครับ ในที่นี้ผมจะเลือกเป็น MPEG-4 และ Codec เป็น H264 นะครับ ในส่วนของ Resolution กับ Frame Rate เนี่ย มันก็จะอ้างอิงกับ Project ที่เราทำไปเมื่อกี้นะครับ เลื่อนลงมาอีกหน่อย มาดูในส่วนของ Quality ครับ ถ้าสมมติว่าใครไม่อยากคิดมาก ก็เลือกที่ Automatic อย่างผมจะเลือกเป็น Best เลยแล้วกันครับ เสร็จแล้วผมก็จะมากดที่ Add to Render Queue ตรงนี้ครับ งานที่เราพร้อมที่จะ render เนี่ย มันก็จะมาอยู่ทางด้านขวา เมื่อเสร็จแล้วผมก็จะกดปุ่ม Render ออกครับ Project ที่เราตัดมันก็จะ render ออกไป โอเค เดี๋ยวเราไปดูผลลัพธ์กันครับ จะเห็นว่าวิดีโอของเรามันก็เป็นแนวตั้ง และพร้อมสำหรับการอัปโหลดลง TikTok แล้ว ต่อมามาดูในส่วนของ Instagram ครับ Instagram จะใช้วิดีโอเป็นแบบ1ต่อ1 ซึ่งวิธีการทำก็จะทำแบบเดียวกับที่เราทำวิดีโอของ TikTok เลยครับ โดยเริ่มจากมาคลิกที่ไฟล์ที่มุมซ้ายบนครับ แล้วก็เลือกไปที่ Project Setting หลังจากนั้นก็มาใส่ค่า Timeline Resolution ครับ ซึ่งอัตราส่วน1ต่อ1เนี่ย ทั้งสองค่ามันจะต้องเท่ากันนะครับ สมมุติว่าผมจะใส่เป็น 1080คูณ1080 เสร็จแล้วก็กด Save ครับ หลังจากนั้นก็ไป Import วิดีโอเข้ามาครับ โดยคลิกแล้วก็ลากเข้ามาใส่ได้เลย เสร็จแล้วผมก็จะสร้าง Timeline ครับ โดยคลิกที่คลิป แล้วก็ลากมาใส่ที่ Timeline ซึ่งวิดีโอมันก็จะเกิดขอบดำขึ้นมา เราก็ใช้วิธีการแก้ปัญหาเดิมโดยการคลิกที่คลิป แล้วก็ไปซูมมันขึ้นมาครับ ให้มันเต็ม ตอนนี้ก็จะมองเห็น Project ของเราเป็นอัตราส่วน1ต่อ1แบบสี่เหลี่ยมจัตุรัส และเมื่อเราตัดต่อจนพอใจแล้วก็ไปคลิกที่หน้า Deliver เพื่อ render วิดีโอออกไปใช้งานแบบเดียวกับ TikTok เลยครับ เสร็จเรียบร้อยครับ กับการตั้งค่า Project ในการตัดต่อวิดีโอเพื่อนำไปใช้งานใน TikTok และ Instagram แบบง่ายๆ ด้วยโปรแกรม DaVinci Resolve ขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ